สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Awatif กาแบ มาจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาและวรรณคดีไทย วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงประเด็นเรื่องเสรีภาพในการแสดงออก โดยเชื่อมโยงกับคำกล่าวที่ว่า การกล่าวความจริงถือเป็นเสรีภาพในการแสดงออกในทุกกรณี ในมุมมองของดิฉัน เสรีภาพในการแสดงออกเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนควรมี เพราะเป็นช่องทางให้เราสามารถแสดงความคิดเห็น ความรู้สึก และข้อเท็จจริงต่างๆ ได้อย่างเปิดเผย เสรีภาพนี้มีบทบาทสำคัญต่อสังคมประชาธิปไตย เพราะช่วยให้เกิดการตรวจสอบ การตั้งคำถาม และการพัฒนาสังคมให้ดีขึ้น อย่างไรก็ตาม ดิฉันเห็นว่าการกล่าวความจริงไม่ควรเป็นเสรีภาพที่ใช้ได้โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบ เพราะแม้จะเป็นความจริง แต่หากพูดด้วยเจตนาทำร้าย ดูหมิ่น หรือเหยียดหยามผู้อื่น ก็อาจจะละเมิดสิทธิและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้อื่นได้ เสรีภาพในการแสดงออกจึงควรเดินควบคู่ไปกับความรับผิดชอบ ผู้พูดควรตระหนักว่าคำพูดของตนส่งผลต่อความรู้สึก ชื่อเสียง และชีวิตของผู้อื่นอย่างไร โดยเฉพาะในสังคมปัจจุบันที่การสื่อสารผ่านสื่อออนไลน์สามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว ในฐานะนักศึกษา ดิฉันคิดว่าเราควรใช้เสรีภาพในการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เช่น การแสดงความคิดเห็นด้วยเหตุผล การวิพากษ์วิจารณ์อย่างสุภาพ การรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง และการไม่ใช้คำพูดที่สร้างความเกลียดชังหรือความแตกแยกในสังคม สุดท้ายนี้ เสรีภาพในการแสดงออกเป็นสิทธิที่มีคุณค่าและจำเป็น แต่จะเกิดประโยชน์สูงสุดก็ต่อเมื่อเราใช้เสรีภาพนั้นด้วยความรับผิดชอบ เคารพสิทธิและศักดิ์ศรีของผู้อื่น เพื่อให้สังคมสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบและเข้าใจซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ